เอาเลยนะครับทุกคนวันนี้เราจะมา1-1กับไททันนะครับมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไปดู นี่ สัตว์มึงเจอกูกูจะปืนเทคยิงหัวมึง ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ Let's go ตายไหมมึงจะตายไหม มึงก็มามึงจะวัดกับกูไหมล่ะ จะวัดไหมล่ะมึงจะวัดไหมมามามา โอ้ยหาย กูเป็นอมตะนะมึงรู้จักไหม คูณ400เลยแล้วก็แล้วกันมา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 
ขวา
มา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 ฟันมันโดนบ้างไหมเนี่ย มาดิ มาดิมาดิมาดิ นี่ต้องใช้นี่ต้องใช้นี่ หนีเหรอหนีเหรอ สายหนีสายหนี
ควายลอยคอยรักทำไมพี่ไม่รักรออะไรอาจจะมอ เป็นคอยอะไร
ยิงแม่งเลยยิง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 
กูทุเรียนหอมหวาน เพื่อนกูโง่
โอ้ยตายยากตายเย็นเหลือเกินมึง
ทำไมมึงเอ๋อจังวะเนี่ยเฮ้ยมึงไม่ตายฟรีอ่ะ
ไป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 ตาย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 ไปซะตายไปซะ
เจอแต่ละแบบนั่งก็ไม่ใช่เลย
โอ้ยมึงก็ตายยากเกินมึงเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เร็วเลยนะ
เป็นตัวเหี้ยอะไรมึงจะตายยากเกินไปแล้วนะ
อัลลอฮฺอักบัรตูน
เรามาดูกันนะครับว่าเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการฆ่าไททันหนึ่งตัว โคตรนานเลยชิบหาย โอ้ยเลือดแม่งเหลือเท่าไหร่แล้วว่ะ ไม่ไหวแล้ว อย่างนี้ต้องใช้กำลังเสริม รอแป๊บหนึ่ง
ทำไมก็ขายเนี่ย
กำลังเสริมกูกำลังมา มึงไม่รู้จักกำลังเสริมกูซะแล้ว เฮ้ยเราได้แคนดี้มา สุดยอดไปเลยมาติกุนไซ นี่กำลังเสริมเรามาแล้วนะครับทุกคน มันอยู่ไหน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 โอ้ยแม่งว่ายน้ำโคตรเร็วลืม ไม่รู้จักกำลังเสริมกูอะ นั่น นั่น ยูนุช ยูนุช ดูฉลามดิ
เฮียมีตัวเหรอเนี่ยมึงให้ดูอะไรอีกเนี่ยบอกว่าเล่นอยู่ก็ยังจะให้ดูอยู่นั่นแหละ กูเล่นแรงอยู่มึงเล่นชิวๆ
บ๊ายบาย